สวัสดีครับ วันนี้มา อัปเดตกิจกรรมนะครับผมมี ไอเทมใหม่นะครับ เป็นสัตว์ภูตนะครับ นี่ก็สามารถมา craft blueprint อัญเชิญนะครับ ได้ที่ Economy นะครับผมก็จะมีเอาพวกบูปินเทาครับ มาตีแรกนะครับผมตรงนี้ แล้วก็สามารถเอาบูปิน สีเทานะครับ มาขึ้นเป็นสีเขียวได้เป็น วี สอง นะครับเลเวลสองนะครับ อันนี้ก็ที่ผมใส่อยู่ก็จะเป็นตัวเลเวลสองนะครับ จะได้รับสถานะเพิ่มเลือดเพิ่มเกราะนะครับ ทุกๆหนึ่งวินะครับ อย่างละสี่นะครับ เลือดสี่เกราะสี่ แล้วก็สามารถไป craft ไปที่บ้านฟาร์มนะครับ ตรงนี้ ทุกครั้งที่เข้าบ้านฟาร์มนะครับ ต้องใส่เสื้อ ลัทธิของตัวเองนะครับผม ห้าม bug เข้าประตูนะครับ ให้ทำการระเบิดประตูเท่านั้นนะครับ ก็สามารถมา craft ได้ตรงนี้เลยครับ นี่สัตว์บ้านฟาร์มเห็นไหม ก็ เลเวลหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้ลูกแก้วเพิ่มโอกาสได้ ใช้ลูกแก้วกันแตกได้ครับ ของที่ใช้ก็มีประมาณนี้ เห็นไหมเราได้ไปตีมาเราจะได้เอาบัตรเอาใบเนี่ยครับมาตี ครับ แล้วก็เวลสองก็จะใช้ ตัวนี้เหมือนกัน สัตว์ภูตแล้วก็ของขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนเลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่มเลือด เพิ่มเกราะนะครับ วิละสองหน่วยนะครับ วินนี่ตีพี่ดิ เห็นไหมมาเพิ่มเองเลย แทงแรงๆเลย มาใช้ตีศูนย์นี่แหละมา เห็นไหมครับ มันจะเด้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บแทงอีกแทงอีกแทงจนเหลือ แทงจนเป็นเลือดอ่ะ อีกทีนึง โอเค เห็นไหมครับ เลือดเกราะก็จะเพิ่มปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
กูผมก็ใส่ ใจกูมีแต่ว่าเกินร้อยตามพวกมึงยังไม่ถึงร้อย